ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภสุขนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง YouTube ของบ่าวโรจน์ธรรมชาติ Official นะครับคือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้กับรายการเกษตรกับเสียงเพลง นะครับช่วงนี้ก็จะงด เสียงเพลงหมอหลอกหมอลำนะครับดนตรีงานแสดงสดต่างๆนะครับอาจจะบ่มีเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนื่องจากสถานการณ์โรคร้ายนะครับรุมเร้าเหลือเกินนะครับก็คิดว่า นำเรื่องราวของเกษตรมาแทนก็คงจะพอได้นะครับเนาะสาระเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องราวของยางพารานะครับ เมื่อนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับการทำยางพาราให้มีน้ำหนัก นะครับโดยการหยอดกรด น้ำกรดธรรมดานี่แหละครับหยอดกรด แล้วก็ เฮ็ดจังใดมันมีเทคนิค บ่หลายครับที่บ่าวโรจน์ใช้อยู่แต่ก็ถือว่าได้ผลก้อนหนึ่งก็โลกว่าโลกว่านะครับมันมีอย่างเฮ็ดจังใดเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมได้ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับไปครับ
มื้อนี้ได้ มีดที่ห้าแล้วนะครับเนาะ ว่าสิเอาจากเจ็ดมีด นะ อันนี้ ได้มีดที่ห้าแล้วได้เป็นลูกบอลแล้วนะครับ ก็เลย มาเบิ่ง อ่าบ่าวโรจน์หยอดน้ำกรด เฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้มันหนักนะครับเนาะ โดยบ่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปใน ยางนั่นก็คือ หยอดกรด ธรรมดานี่แหละครับแต่ว่า ค้นให้มัน แน่น ค้นค้นให้มันแข็งนะครับ เนี่ยบ่าวโรจน์สิหยอดกรดละ ใส่ซ้ำนี่แหละครับ ขออนุญาตนะครับเพราะว่า บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมามือเดียวเนี่ยค้นเลยครับ ค้นจนให้มันข้นเลยครับ ข้างล่าง จนให้มันข้น ตึกละแล้วก็เอา อันเนี้ย งัดเข้าไปเลย โอ้บ่ไหว ต้องหาแนวค้ำครับ ไม่ค้ำ <laughs> มันหนัก อันนี้ก็สิประมาณ โลน้อยๆนะครับเนี่ย อีกประมาณ สองมีดหนึ่ง อันนี้มีดที่หกละ มีดที่ห้ามีดที่หกนี่นะครับเนาะ แล้วก็เสี่ยวออก กรีดใส่ไม้แล้วก็เอาเข้าไปไม้ เฮ็ดจนเป็นก้อนลูกบอลนะครับให้มันหนักๆนะครับเนาะ แต่ว่าการค้นน้ำกรดนี่เอารถสีใส่วิธีการคือค้นให้มันแข็งนะครับค้นให้มันข้น บ่ซั่นน้ำหนักมันสิบ่มี สิหยอดน้ำกรดยาวไปแล้วครับบัดนี้ แต่ว่าก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเบิดเพราะว่า อ่า บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับเนาะเดี๋ยวสิ ถ่ายเป็นบางช่วงบางช่วงไปเดี๋ยวบ่าวโรจน์ขออนุญาต หยอดน้ำกรดยาวไปก่อนนะครับเด้ออันนี้ก็ กรีดยางตอนนี้ประมาณ หกร้อยต้นนะครับเหตุผลคือบ่าวโรจน์ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมอยู่ลูกก็อยู่นำนะครับก็บ่ได้จ้างผู้ใดเฮ็ดเองนะครับ เดี๋ยวก็สิขออนุญาต กรีดเอ่อหยอดน้ำกรดยาวไปก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวจัง บางช่วงจังสิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะไปครับ แขนแล้ว มันข้นแล้วมันแขนแล้ว เอายัดเข้าไปครับ เนี่ย เอเล่เลยบัดนี้แน่นเอียดนะครับ มีดต่อมาบ่าวโรจน์ก็สิเอาออก เอาก้อนนี้ออก กรีดใส่ไหม เสียไปอย่างซี่เรื่อยๆนะครับจนครบ จำนวนที่เราสิกรีด เจ็ดมีดนะครับได้หกมีดนี่แหละ อีกมีดหนึ่งก็สิเก็บแล้วครับ ไปลุยต่อครับ บ่าวโรจน์บ่ได้ใส่สารเร่งนะครับเพราะว่า มันเป็นของเจ้าของนะครับเนาะ อยากให้อยู่กับเจ้าของโดนๆโดนอย่างนะครับ ก็ ปริมาณในการกรีดก็คือหกมีด เจ็ดมีดก็เก็บนะครับได้ประมาณนี้แหละ ก็คือพูดตรงๆก็คือ โปะละ ถ้วยละโลนะครับ ก็จะได้เที่ยวนึงก็ประมาณสามร้อยสี่ร้อยอะไรอย่างประมาณนี้นะครับ อย่างห้าร้อยต้นนะครับนะห้าหกร้อยต้น ก็สิอยู่ประมาณนี้บ่ได้หลายกว่านี้ แต่ว่าก็บ่ได้ อัดให้แน่นให้ออกคักปันของส่วนอื่นนะครับเนาะ อันนี้ของบ่าวโรจน์ก็เอาตามที่ปริมาณที่มันออกใส่ปุ๋ย ปกตินะครับ บ่ได้สนใจเรื่องยาเร่งนะครับ ก็สิออกประมาณนี้นะครับหกมีดเจ็ดมีดก็ออกขาย หยอดน้ำกรดกับลูกชาย ลูกชายก็อยู่พูนนะครับ อ่ะลุยต่อนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้หกมีดละแล้วอีกมีดหนึ่ง มีดที่เจ็ดก็สิได้เก็บละ อ่ะ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้อง เก็บบรรยากาศในสวนในไร่มาหลายๆนะครับเพราะว่า งานดนตรีงานอย่างก็บ่ค่อยมีให้เห็นเนาะครับเนาะ ช่วงนี้มีบ่ได้อยู่แล้ว จนกว่า สถานการณ์สิกลับมาปกติ จังสิกลับมาถ่ายเรื่องราวของหมอลำให้ฟังใหม่ นะครับช่วงนี้อยู่กับสวนยาง ไปก่อนครับผม โอ้ยยุงกะไร บ่ได้เอายากันยุงมานำ ยุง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 ลืมติดยากันยุงมาด้วยนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโรจน์ก็มีเรื่องราวเทคนิคเกี่ยวกับการหยอดน้ำกรด มาฝากนะครับเนาะสำหรับเพื่อนๆชาวสวนยาง หรือเพื่อนๆที่บ่แม่นชาวสวนยางอยากเบิ่งเพลินๆก็ ยินดีนะครับเด้อ มื้อนี้บ่าวโรจน์นำ เทคนิคน้อยๆเล็กๆจาก บ่าวโรจน์นะครับที่เฮ็ดอยู่ซุมื้อนะครับนั่นก็คือ หยอดน้ำกรด ให้ยางมันข้นมันแข็งมันมีน้ำหนักนะครับ ก็ตามที่ได้ลงคลิป ให้ให้เบิ่งแล้วแหละครับ มื้อนี้ก็ นำเรื่องราวของ สวนยางน้อยๆนะครับ มาลง ให้พี่น้องได้เบิ่งถึงแม้บ่แม่นชาวสวนยางก็เบิ่งได้เด้อครับเด้อเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลิน วิถีของชาวสวนยาง ภาคอีสานนะครับเนาะ อาจสิคล้ายกันหรือบ่คล้ายกันจังไหนก็แล้วแต่นะครับมื้อนี้บ่าวโรจน์ก็ ฝาก เรื่องราวแล้วก็ การดำเนิน เรื่องราวต่างๆของบ่าวโรจน์ ธรรมชาติ Official นะครับไปในเพียงเท่านี้ก่อน ก็จังใดก็ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้บ่าวโรจน์นะครับเด้อบ่าวโรจน์ก็สิพยายามสรรหาและสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆที่ดีมาฝากพี่ฝากน้อง ตลอดเวลานะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโรจน์ก็ คงจะฝากเรื่องราวดีๆไว้ส่ำนี้เสียก่อนนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงปกป้องรักษาทุกๆท่านให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบ่าวโรจน์ธรรมชาติ Official นะครับ สวัสดีครับ
ปั้นข้าวเหนียวแม่ให้กินกับหมกฮวก สอนจากบวกฝากดงดงบอกอี มีผักกินนูนมีเจียวบองกินแซ่บดี ส่วนกัวกุจีห่อไว้เอาไปโรงเรียน ปั้นข้าวเหนียวแม่ให้กินกับชิ้นหลอด ยำกอดกอดเฝ้ายำไปหาเมีย น นี่สวยแล้วคู่สิทธาทาฟ้าเปลี่ยน เสื้อนุ่งเฮียนตัวเก่าย้อนเฮาจน